อ้าว ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอีกครั้งแล้วนะครับผมหลังจากห่างหายไปนานนะครับ <laughs> ก็สำหรับวันนี้ก็ จะมา เหมือนเดิมครับ แกะกล่องรีวิว <laughs> เป็นประจำของเรานะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีกันด้วย สองกล่องด้วยกันนะครับ ก็ จะเป็นอะไรเดี๋ยวก็ เราเรามาเริ่มเปิดกันดูนะครับ กล่องแรกนะครับ ผมได้เปิดออกไปแล้วนะครับ ก็คือจะเป็นหนังสือการ์ตูน เล่มหนึ่งถึงเล่มห้าของ ปกรณัมของเหล่าภูตนะครับ ก็ BAKEMONO GATARI นะครับ ใช่หรือเปล่า ถ้าอ่านผิดยังไงขออภัยด้วยนะครับ ก็จะเป็นเล่มหนึ่งถึงเล่มห้าแล้วก็จะได้ของแถมเป็น พวงกุญแจอุลตร้าแมนนะครับ นี่ ก็สั่งมาได้สักพักหนึ่งแล้วครับ ก็ว่า จะลง ที่ตอนนั้นผมกลับบ้านครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายรีวิว อันนี้ก็สั่งมาที่บ้านแล้วก็เอาลงมารีวิวพร้อมกับ นี่ครับกล่องนี้จะเป็น Boxset จริงๆก็ช่องอื่นเขาก็ ถ่ายกันไปนานแล้วแหละ แต่เรามาช้าหน่อยอย่างไรก็อย่างไรก็ซื้อมาแล้วก็เอามารีวิว เผื่อ ยังมีใครอยากดูอีก หรือว่าใครยังไม่เคยดูนะครับ ก็ กล่องต่อไปก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่อง Boxset ดูนะครับ อันนี้ถ่าย <laughs> มือเดียวเป็นประจำครับ
ขออภัยด้วยนะครับสำหรับกล้องที่สั่น มาแล้ว เป็น box set ของค่ายเด็กนะครับ โอเคเราก็จะได้ box set มา เดี๋ยวเรามาดูตอนแกะออกมาจากที่กันกระแทกนะครับ
โอเคครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับ นี่คือ ของแถมสมนาคุณของเรานะครับ ก็จะเป็น พวงกุญแจครับของ ค่ายเด็กนะครับ หนึ่งชิ้น โอ้ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทเลยนะครับ แถมมาให้แบบฟรีๆ ก็สวยดีเหมือนกันครับ เราจะมาดูตัวหนังสือก่อนแต่ละเล่มนะครับ เล่มที่หนึ่งครับ เล่มนี้ราคาปกก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แต่ผมซื้อในทางในเว็บของ ทางเด็กเด็กคลับนะครับ ก็มันจะลดไปเล่มละ สิบ บาทนะครับ ก็จะเหลือแค่เล่มละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับ จำนวนที่ผมสั่งมารอบนี้ ห้า เล่มนะครับ ก็เป็น เจ็ดร้อย บาทพอดี ส่งฟรีนะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่าลดราคาแล้วก็ยังส่งฟรี แล้วก็รูปเล่มก็จะเป็น แบบ เล่มหนาเล่มใหญ่นะครับ ก็สวยงามมากครับ หน้าปกแต่ละเล่ม นี่คือเล่มสองนะครับ แต่ละสันก็จะมีสีแตกต่างไป สำหรับเรื่องนี้นะครับ ผมเคยดูอนิเมะไปแค่ตอนเดียวนะครับ <laughs> ก็ไม่ค่อยรู้จักอะไรมากแต่ เขาว่ากันว่านะครับ นิยายดังมากนะครับ น่าจะเกี่ยวกับเรื่องพูด เป็นพูดอะไร พูดสัตว์ต่างๆหรือเปล่า ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร <laughs> ก็ดู เหตุผลที่สั่งก็คือแบบ เห็น box set มัน ตอนแรกผมคิดว่า <laughs> box set นี้มันจะมีหนังสือห้าเล่มแล้วก็พร้อมบล็อกแค่ห้า ห้าร้อยกว่าบาท จริงๆแล้วมันมีแค่เล่มหกกับ box set แล้วก็ ปกพิเศษโปสการ์ดแล้วก็หนังสือ อะไรแถมมาแค่นี้ ไม่รู้ว่ามีแค่นี้ครับ ก็เลยไหนๆก็สั่งมาแล้วก็ จะจำเป็นต้องจัด box set มาไว้แล้วก็ ก็สวยดีอยู่นะครับสำหรับ box set ก็ ปกรณัมของเหล่าภูต BAKEMONO GATARI <laughs> ไม่เคย เคยดูอนิเมะแค่ตอนเดียวนะครับ เอามาแกะกันเลย พร้อมใส่บล็อก แกะมือเดียวก็ จะได้อยู่ เอาละครับ มาเรามาดูว่ามีอะไร ข้างในนี้บ้าง Special Book นะครับ ก็คงจะเป็นแบบ เรื่องราวต่างๆ โอ้มีภาพสเก็ตด้วย ก็ถือว่า คุณภาพกระดาษก็โอเคนะครับ ตัวหนังสือก็ คมชัด รูปภาพก็คมชัดดีนะครับ ก็ขอผ่านไปก่อนเลย แล้วก็เล่มหกของเรา อืม สวยมากครับ เล่มหก ก็จะมีปกพิเศษ แล้วก็โปสการ์ด นี่คือโปสการ์ดนะครับ จำนวนหกใบหรือเปล่า ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูจาก โปสการ์ดก่อนแล้วกัน อ่าครับผมสำหรับโปสการ์ดแต่ละใบนะครับ ก็จะเป็นแบบ สกรีนแบบ ลื่นๆนะครับ คมชัดสวยงามมากครับ ก็จะเป็นโปสการ์ดทั่วไป เอาไว้อวยพงอวยพรหรือว่าส่งให้ใครนะครับ ใบต่อไป ก็สวยใช้ได้ครับ ก็จะเป็น artwork ของในเรื่องนะครับ นี่ก็จะมีปูอยู่ตรงนี้ <laughs> ก็จะมีน้องน้องแมว ก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับของแต่ละใบ โอเค โปสการ์ดผ่านไปก็ ต่อไปก็ เอา ปกพิเศษแล้วกัน งอมาแบบนี้เลยนะครับ จะผมจะเปิดยังไงดี เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ปกแรกครับผม ปกเล่มหนึ่งครับ ก็จะมีแบบ โอ้โห สีสันสวยงาม แล้วก็นี่ก็ ปกเล่มหนึ่งเป็น ตัวละครตัวเดียวกันนะครับ แต่ไม่รู้ว่า <laughs> ไม่รู้ว่าจะใส่ยังไงได้นะครับ เพราะว่า <laughs> มันมาแบบ คนละด้านกันนะครับ ปกหน้าจะกลายเป็นปกหลัง ปกหลังจะกลายเป็นปกหน้าก็ ก็คงไม่ได้มีไว้เอามาทำเป็นปกแล้วครับ ก็คงจะต้องไปใส่ซีลใส่ พลาสติกอะไรเป็นโปสการ์ดตั้งโชว์ประมาณนี้แล้วครับ โอเค นี่ก็ลายที่สองครับผม นี่น่ารักจะไม่มี ก็ ประมาณนี้ครับ ลายที่สองก็จะเป็นปกหน้าเดียวกัน ลายที่สามกับเล่มที่สามครับผม ก็จะเป็นแมว น้องแมวนะ ทูดแมวหรือเปล่า พูดหรือเปล่า พูดแมว ขออภัยนะครับ ถ้าพูดอะไรผิดก็ ก็สวยงามครับ ต่อไปก็ปกพิเศษเล่มสี่ครับผม จะมีน้อง คนนี้ ก็จะเป็นธีมสีเขียวตามปกของแต่ละเล่มนะครับ ก็สวยงามใช้ได้ครับ ต่อไปก็ปกพิเศษเล่มห้าครับผม นี่ตัวละครเดียวกันเลย อืม ผมชอบลายของปกเล่มนี้มากเลย ดูแบบมืดๆมนๆดาร์กๆสวยงามมากครับ ก็ต่อไปเลยปกสุดท้ายแล้ว ผิดผิดผิดตอนนี้ อ่า โอเค เป็นน้องงูนะครับ อืม น่ารักมาก โมเอะมาก สวยงามมากครับ ปกเล่มนี้ก็ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อไปที่ รีวิว แกะออกมารีวิวสักเล่มหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็ โอเคครับผมก็มาต่อกันที่ ตัวรูปเล่มนะครับ ก็ได้แกะออกมาจากซีลเรียบร้อยนะครับ นี่ก็ปกหน้า ปกหลังนะครับ เข้ามาก็ โอ้โห มันจะเป็นภาพ ปกครับ เป็นภาพสเก็ต แบบนี้นะครับ สวยงาม โอ้ คุณภาพกระดาษก็ ถือว่าโอเคนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ การตีพิมพ์ก็ คมชัด ตัวหนังสืออ่านง่ายนะครับ อือหือ คมชัดมากครับ สวยมาก สวยมาก ก็สมราคานะครับ เล่มละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท กระดาษขาวสะอาดเลยนะครับ โอ้ ลายเส้นของอาจารย์ แก สวยงามมากนะครับ เส้นผมอะไร มุมต่างๆ ฉากต่างๆ ถือว่าใช้ได้เลยครับ สำหรับเรื่องนี้ก็ น่าเก็บสะสมเป็นอีกเรื่องนึงครับ เพราะว่ามีทั้งเป็นแบบ Boxset ทั้ง อะไรเป็นรูปเล่มแบบนี้สวยงาม ก็สำหรับใครที่อยากจะ มีไว้เป็นครอบครองนะครับ ผมก็แนะนำเลยครับว่าคุ้มนะครับ ที่สำหรับจะเก็บ เซตหกเล่มนี้นะครับ ก็ขอแนะนำให้ ไปจัดไปจองกันได้นะครับ ยังหาซื้อได้ปกตินะครับ ทางเว็บของ เด็กขับเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ก็เดี๋ยวลองเอามาใส่ในบล็อกดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลย ครับก็ ครับผมก็ลืมรีวิวแบบละเอียดไปนะครับ ตรงปกข้างในนะครับ มันจะมี โอ้ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับ มันจะมีความเงาเงานะครับ นี่มันจะมีนี่ครับ มันจะเป็นเงาแบบนี้นะครับ เงาเงินเงิน สะท้อนแสงนะครับ ก็ถือว่าสวยงามมากนะครับ ตรงนี้เห็นหรือเปล่า นี่ครับ ใช่เลย อ๋อสวยงามมากครับสำหรับปก ถือว่าทำได้ดีมากครับ เล่มนี้ น่าเก็บสะสมมากครับ ก็ เดี๋ยว ตามไปดูตอนใส่บล็อกครับ โอเค ก็มาลองใส่บล็อกกันเลยนะ เล่มที่สามเล่มที่สี่ ก็คงจะทำมาแบบพอดีเป๊ะเลยหรือเปล่า เล่มที่สอง แล้วก็เล่มที่หนึ่ง หืม ตรง บล็อกเซตมันจะงอนิดหน่อยนะครับ เพราะว่า แพ็คมาอย่างดี โอเค พอดีเป๊ะเลยครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีช่องว่างอยู่เล็กน้อยแล้วก็ ก็โอ้ หนักใช้ได้เลยครับ ก็จะได้ box set หนึ่ง box set นะครับ อุ้ย ก็ถือว่าสวยงามนะครับ น่าสะสมพรีเมียมมากครับ ก็ ราคารวมทั้งหมดก็อันนี้ก็เจ็ดร้อยบาท อันนี้ห้าร้อยสี่สิบหรือเปล่า ก็ประมาณพันสอง พันสอง พันสามนะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ก็ยังหาซื้อได้นะครับ ทุกๆคนนะครับ หาซื้อได้ตามปกติ ทางเว็บทางร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปนะครับ ก็ เป็น box set หนึ่งที่แนะนำอีก box set หนึ่งครับก็ สำหรับวันนี้ก็ ก็ขอจบการรีวิว box set BAKEMONO GATARI จากค่ายเด็ก เป็นเพียงเท่านี้ครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณที่ทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังกันนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากครับก็เข้ามาดูก็เป็นพระคุณอย่างมากครับ ขอโทษที่ห่างหายไม่ได้อัพคลิปลงไปนานนะครับ ก็ ขอขอบคุณกราบขอบคุณท่านผู้ชม ทุกๆท่านอีกครั้งนะครับ ผมก็ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ขอขอบคุณครับ